สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนเลยที่เข้ามาเบิ่งแพมเนาะในช่องแพมมี่หมูน้อยต่างแดน มื้อนี้แพมอ่ะบรรยากาศฝนตกมาเลย บรรยากาศฝนตกแต่อยากกินแต่บักฮุงไปที่นี่ <laughs> อยากกินแต่บักฮุงแล้วบักกอกระเบิดบักกอกระเบิดแล้วแพมมาอยากกินแห้งแหม่อันบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจังใดเนาะตำแตงก็กินดูแล้วตำบ่อยแล้วแพมบ่ใครมักนอกจากแบบมันบ่มีอีหลีจังซี่ยังค่อยสิกินแพมว่าน้ำมันหลายก็เลยบ่ใครมักน่ะนะก็เลยเบิ่งข้อมูลใน YouTube แน่ใน Facebook แน่ว่าอีหยังที่มันใส่แทนบักฮุงได้เนาะอยู่ต่างประเทศอะที่มันหาซื้อง่ายเห็นไหม อันนี้ เขาเอิ้นว่าหยังโคลาบีแม่นบ่เห็นเขากินหลายไหมจ้าเห็นเขากินหลายเห็นเพิ่นรีวิวกันหลายน่ะนะว่ามันใส่แทนบักฮุงได้เนาะแพมก็บ่เคยกินเด้แต่ว่าผู้ใดที่อยู่ต่างประเทศก็น่าสิรู้จักเนาะแพมก็ยังบ่เคยกินดอกเดี๋ยวสิมาลองกินมื้อนี้ละมื้อแรกเบิ่งก่อนเดี๋ยวสิกินแล้วก็รีวิวให้เบิ่งพร้อมว่ามันสิใส่แทนบักฮุงได้อีหลีบ่รสชาติมันสิเป็นจั่งใดเนาะ นั่นล่ะเดี๋ยวแพมสิลองตำเบิ่ง เพิ่นบอกว่าขั้นแรกต้องเอาเปลือกมันออกซะก่อนเดี๋ยวแพมสิเอาเปลือกมันออกซะก่อน เบิ่งข้างในมัน ข้างในมันเป็นแบบนี้ขาวๆ กลิ่นมัน แปลกๆกลิ่นคือหัวไชเท้านี่ล่ะจ้ะกลิ่นคือหัวไชเท้าเลย เดี๋ยว ให้เบิ่งข้างในมันอีก ดมเบิ่งอีกก่อน เอ้ยกลิ่นแฮง มันกลิ่นมันแฮงเด้นี่ ถ้าเบิ่งตำออกแล้วมันสิเป็นแบบใดกลิ่นแฮงขนาดนี้มันสิเป็นรสชาติแบบใดนี่ <laughs> มันสิคือบ่ เดี๋ยว ปอกเปลือกก่อน ปอกเปลือกก่อน บ่ตำเบิดดอก แพมว่าตำจักครึ่งหนึ่งดีกว่าบ่มั่นใจ กลิ่นมันแฮงอะนะก็เลยบ่ค่อยมั่นใจ ถ้าว่ามันแซ่บก็จั่งค่อยรอบหน้าค่อยตำใหม่ มื้อนี้ตำจักครึ่งก่อน กลิ่นมันคือหัวไชเท้านี่ล่ะกลิ่นค่อนข้างสิแรงเด้อจ้ะ กลิ่นค่อนข้างสิแรงเลยล่ะ ต้มซุปต้มแบบต้มจืดคือสิแซ่บ ต้มจืดน่าสิแซ่บนะ กลิ่นแรงมาก แพมปอกเปลือกแล้วยำก่อน สับก่อน <laughs> สับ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 ก่อน นี่จ้ะยำเรียบร้อยแล้ว สับเรียบร้อยแล้ว เนื้อมันสิเป็นขาวๆเด้ ขาวจั๊วเลยเนื้อมัน นี่ลูกนี่ <laughs> ยำไปครึ่งนึงแต่หลายเติบ อัน กลิ่นมันออกสิฉุนแน่จักหน่อยนะสำหรับแพมนะ รสชาติมันนี่ มีความ ขมนิดนึงขมนิดนึงแต่ว่า แต่ว่าคิดว่าน่าสิตำแซ่บ ลองตำเบิ่งก่อน ลองตำเบิ่ง อธิบายบ่ถูกไหม เดี๋ยวลองตำก่อนดีกว่าเนาะ ตำเสร็จแล้วค่อยมารีวิวให้เบิ่งว่ารสชาติมันเป็นแบบใด มันค่อยสิอธิบายถูกไหมจ้า เฮากินที่แบบว่ายังบ่ทันได้ตำนะ รสชาติมันก็สิยังบ่ทันได้แบบ ยังบ่ทันได้ได้ปานใดสำหรับแพมนะ ยังบ่ได้ปานใด นี่จ้ะ พริกตำเรียบร้อยแล้ว ปลาร้า ปลาร้านี่จะของมัก 3 ช้อน 3 ช้อน น้ำปลานิดหน่อย แพมบ่มีสูตรตายตัวเด้ ที่เคยบอกไว้ก็คือสูตรกะเอาจ้ะ กะอย่างเดียวเลย ผงนัว ผงชูรส บ่มีสูตรตายตัว กะเอาว่ามันสิแซ่บก็ใส่ตามนั้นเลย น้ำมะขามเปียก อุ๊ย ใส่ช้อนนี่บ่ได้ น้ำมะขามเปียก เอ้า เบิ่งขนมเส้นก่อน ลืม ต้มไว้จนลืม ปิดไฟ ปิดแก๊สไว้ก่อนว่ามันเสียงอีหยังดีนะ ฟ้าวปิดทัน อ้าว เอามะขามเปียก 1 ช้อน 2 ช้อน เอาจัก 2 ช้อน น้ำมะขามเปียก วางไว้นี่ เขือเทศ มะเขือเทศ ล้างก่อน เขือเทศ เขือเทศน้อยจ้ะ อันตำบักหุ่งน้ำหลายนะบ่เป็นหยังเด้ ตำบักหุ่งน้ำหลายนี่มักอยู่ มักให้มันมีน้ำไว้กินกับขนมเส้นได้ แต่ว่าถ้าเป็นบักแตงน้ำหลายอะ แพมคือบ่มัก คือเป็นจั่งซั้นบุ โอ๊ย เสื้อเปื้อนอีกแล้ว ถืกปลาร้ามอมแมม แค่น้ำตาลก่อน น้ำตาลนิดหน่อย บ่มักหวาน บ่มักเปรี้ยวหวาน มักออกนัวน่ะนะ มักออกนัว นี่จ้ะ โอเค ชิมก่อน แพมก็ว่าได้แล้วนะสำหรับแพมอะเบิ่ง อันนี้น้ำส้มตำ น้ำส้มตำแซ่บ เข้ากันบ่น้อบาดนี้ตื่นเต้นเลย ขอให้แซ่บเด้อ เสียดายน้ำส้มตำนะถ้ามันบ่แซ่บขึ้นมา เสียดายน้ำส้มตำถ้ามันบ่แซ่บขึ้นมา แต่ก็น่าสิแซ่บนะ เบิ่งจากการซิมครั้งแรก ใส่ดอก ใส่กุ้งก่อน ขาดไม่ได้เลยกุ้งนี่ มากินส้มตำกับกุ้งลวก โอ้ หน้าตาใช้ได้ หน้าตาใช้ได้เด้จ้าหน้าตาใช้ได้อยู่เด้ แต่ว่ารสชาติยังบ่รู้โอ้ยโคกแหม โคกนี่สามีเป็นคนเลือกให้เด้ เพิ่นพาไปหาซื้อโคกแล้วโคกใหม่มันบ่มีน่ะนะไอ้โคกเป็นหินมันบ่มี หาซื้อยากบัดนี้เพิ่นเห็นแบบนี้มาเพิ่นก็เลยเอามาให้น่ะนะ ก็เลยใส่อันนี้ตะเลือดตะเลยเลย <laughs> ก็เลยบ่มีโคกหินใส่คือเขาเจ้า แต่มันก็ใส่ได้อยู่มันแห้งเปล่าไปหน่อย ไหนลองชิมดูก่อน ได้อยู่เด้เนี่ย ได้อยู่เดี๋ยวไปนั่งกิน สำหรับแพมมาพอดีแล้วยังบ่ปรุงหยังเพิ่มดอก เดี๋ยว ไปนั่งรีวิวกินดีเนาะ ขอใส่จานก่อน หน้าตาได้อยู่เด้จ้านี่ โอ้โห ซิมไปนิดนึงอ่ะโอเคเดี๋ยวไปนั่งกินดีๆนี่จ้า หน้าตาเป็นแบบนี้นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวไปนั่งกินมันก่อนเนาะ เสร็จแล้วนี่จ้าเรียบร้อยแล้ว ส้มตำ ตำ โคลาบี้ครั้งแรก เดี๋ยว ลองกินมังก่อน ใส่ขนมปุ่นข้าวปุ้น แพมลองกินมังก่อนเด้อ แต่ว่าตำแล้วมันบ่ขมเด้อจ้ะ ตำแล้วมันคือบ่ขม ก่อนที่สิตำที่ว่าตอนที่ยำแม่นบ่ตอนที่สับนะ สับเสร็จแล้วมาซิมเบิ่งน่ะมันออกขมอยู่นิดนึงแหม ออกขมอยู่นิดนึง แล้วกลิ่นมันก็ฉุนตอนนั้นน่ะ ตอนที่สับใหม่ๆน่ะฝานเปียกมันออกปอกเปลือกนะจ้ะ ตอนปอกเปลือกน่ะ กลิ่นแฮงกลิ่นฉุนเด้แต่พอมาตำแล้ว บ่มีกลิ่นเด้จ้ะ พอมาตำแล้วกลิ่นบ่ฉุนเด้ตำแซ่บอยู่ รสชาติมันจะออกแบบ รสชาติมันจะแบบหัวไชเท้าไหม บางคนเพิ่นบอกว่าให้เอาไปแช่น้ำแข็งก่อนแม่นบ่ แช่น้ำแข็งก่อนจั่งค่อยมาตำมันสิแซ่บมันสิกรอบ แต่ว่าสำหรับแพมน่ะว่าตำเลยก็แซ่บอยู่ ถามว่ามันคือหมักฮุงบ่คือหมักกอบ่ มันบ่ได้คือเป๊ะๆจ้ะ มันบ่ได้คือเป๊ะๆแต่ว่ามันแทนกันได้อยู่เด้นี่ หมายถึงว่ามันแบบ มันแก้ขัดได้ไหมจ้ะแก้ขัดได้ แก้ขัดแบบว่า เขาหาหมากกอบ่ได้นะ เขาหาหมากกอมาหุ้งบ่ได้นะ อันนี้ก็ใส่ตำแทนได้อยู่ อันแพมให้คะแนนเต็ม 10นะ เต็ม10สำหรับ มันคือหมากกอบ่นะที่มันแซ่บบ่ตำแล้วมันแซ่บบ่ คันเกิดว่าหมากหุ่งเต็ม10แม่นบ่แพมให้อันนี้ประมาณ8แพมให้8คะแนน ที่มันใส่แทนที่ ใส่แทนมะกอกได้นะ มีผู้ใดแนะนำอันอื่นก็ได้เด้อจ้าที่มันสามารถใส่แทนมะกอกได้อีกไหม ที่มันหาได้ง่ายๆอันมันมีขายอยู่มะฮุ่งน่ะแต่มันต้องไปร้านเอเชียที่แพมว่านั่นล่ะแต่มันอยู่ไกล แพมสิไปอยู่2 อาทิตย์3 อาทิตย์เทื่อนึง รอแบบว่า ขนมเส้นเบิด แล้วก็ ทุกอย่างมันเบิดน่ะนะมันใกล้สิเบิดมันค่อยสิไปแหม อันนี้พันงวดนี้พันบักฮุ่งเบิดก่อน บักกอเบิดก่อนหมู่เพราะว่ากินบ่อย กินดุ อย่างอื่นก็ยังอยู่ก็เลี้ยงไม่ได้ไป สงสัยที่ต้องตำอันนี้แหละแทนมะกอกไปก่อน เอาล่ะจ้าแพมมารีวิวซ้ำนี่เนาะ เต็ม 10เด้อ เต็ม 10ให้ 8 <laughs> เต็ม 10ให้ 8ส่วนตัวแพมอะ แพมว่า อันสามารถใส่แทนมะกอกได้อยู่ กินแก้ขัดได้ แต่อาจจะบ่คือแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วแต่คนมักเนาะ อันแล้วแต่คนมักบางคนอาจจะบอกว่าเพิ่นกินฉุนแต่ว่าสำหรับแพมน่ะเพราะตั้งแต่ตำแล้วมันก็บ่ฉุนเด้ ตำแล้วกินมันก็บ่มีนะ สำหรับมันก็แซ่บอยู่ บ่ 100% แต่ก็สามารถแทนกันได้ แก้ขัดกันได้เนาะจ้ะ อันผู้ใดมาอยู่ต่างประเทศเนาะ ลองเบิ่งเนาะจ้ะลองเบิ่งผู้ใดยังบ่เคยกินก็ลองเอามาตำลองเบิ่งอัน หรือว่าผู้ใดมีอัน มีแบบว่ามีอันอย่างอื่นแนะนำที่มันสามารถแทนมะกอกได้ก็ อันเม่นมาบอกแพมแหน่เด้อแพมสิเอามาลองกินเบิ่งว่ามันแทนกันได้บ่มันสิเป็นรสชาติแบบใดเนาะจ้ะเนาะแพมต้องบอกก่อนว่าอันทั้งเบิดที่แพมมารีวิวมื้อนี้มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะจ้ะบางคนเพิ่นอาจสิบ่มักก็ได้เนาะบางคนเพิ่นอาจสิอันมักแบบตำแตงมักอย่างอื่นไปจังซี่นะแต่ว่าอันแพมอะลองมากินเบิ่งแล้วส่วนตัวแพมน่ะแพมอะก็ อันว่ามันแทนกันได้แต่ก็ว่าบ่ได้มักแต่ว่ากับแทนกันได้น่ะนะอันแก้ขัดได้อยู่ในส่วนตัวเนาะบางคนอาจสิบ่มักก็ได้เนาะแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเนาะจ้ะเนาะนั่นล่ะก็คือว่าแพมก็มารีวิวในส่วนของแพมมื้อนี้คงสิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะมื้อนี้ฝนตกอากาศฝนตกอย่างอันอากาศดีอย่างคักเลยมื้อนี้เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับมื้อนี้ผู้ใดที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แพมมี่หมูน้อยต่างแดนในเด้อจ้ะสำหรับมื้อนี้แพมขอจบคลิปก่อนเนาะสวัสดีจ้า